สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook Socialcam YouTube True Move d t a g และ AIS <laughs> วันนี้นะคะอาจจะอัดคลิปนอกสถานที่นิดนึง เพราะว่า รีบก็มีอะไรจะมาบอก นี่น้องสาวนุ่นเอง มีแต่คนบอกว่าหน้าเหมือนกันอย่างกับแฝด ถามจริงคนละพ่อคนละแม่ค่ะ ซิ่งเลยนะคะ ขับซิ่งซิ่งในหมู่บ้านไม่ต้องกลัว ชนคนตายชนหมาตายเอาไว้เคลียร์ที่หลังพ่อเป็นตำรวจ ปู่เป็นนายอำเภอตาเป็นกำนัน <laughs> ก็วันนี้ ไม่มีอะไร แต่งหน้าไปไหนคะ
อยู่บ้าน
แต่งหน้าอยู่บ้าน <laughs> แต่งหน้าอยู่บ้านอุ้ยแม่ลูกถ้าอยู่ดีๆคลิปจบไปโดยที่ไม่ได้บอกล่ำลาก็คือแสดงว่า iPhone ตกพื้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อยากได้ iPhone ใหม่ รอ iPhone 6 อยู่ <laughs> มีจริงป่าวะ ถามว่าอายไหม อายไหมถือ ไม่อาย ไม่อาย น้องนุ่นสวยไหม สวยมากเลย สัตว์อวยกันเอง
วันนี้จะมาบอกว่า
วันนี้เราพี่เราขายของที่เพจอะไรนะของเล่นปะ เนาะเพจของเล่นน่ะ แล้ววันนี้พอดีว่าพี่ เคยขายที่ตลาดนัดสวนรถไฟนะคะ แล้วก็ขอบคุณคนที่เคยไปอุดหนุนพี่ชายนุ่นด้วยนะ แล้วก็ตอนนี้ตลาดนัดสวนรถไฟมันมีเหตุอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ขายไม่ได้ตอนนี้พี่ชันก็เลยเปลี่ยนมาขายที่อะไรนะ
เปิดท้ายโลตัสพระราม
เปิดท้ายโลตัสพระราม 2ก็ใครสนใจก็มาอุดหนุนกันด้วยนะคะ มีทั้งของแปลกแหวกแนวของใหม่ๆ ของเล่นของฝากของขวัญทุกอย่างเลย แล้วก็แล้วถ้าใครมาก็มาเจอกันได้นะเดี๋ยวเราจะไปนั่งเป็นเพื่อนพี่ชายด้วยถ้าว่างเนอะใครอยากมาเจอกันก็มาเนาะ ได้ยินปะเนี่ยเสียงลมมันท่าทางจะแรง แดดร้อนว่ะ ออกจากบ้านอย่าลืมทาครีมกันแดดใส่หมวกใส่แว่นกันด้วยนะคะเข้าบ้านก่อนเถอะร้อน
เข้าบ้าน เข้าบ้านก่อนนะ
ก็อย่าลืมนะคะ ใครที่อยู่โซนพระราม2บางบอนฝั่งธนนะคะ รู้จักโลตัสเคหะพระราม2นะคะ ก็มาหากันได้มาอุดหนุนกันได้นะคะขับรถแรงๆเลย
เข้าบ้านแล้ว
ชนเด็กชนเด็กชนเด็กเลยชนเด็ก
ไปแล้วบ๊ายบาย